งานวันนี้ของผมเป็นงานไซอิ๋วที่เคยลงไปหลายๆ อี พี แล้วสำหรับใครที่ติดตามอยู่ทำไมงานกูทุกงานแม่งแบบยี่สิบรอบยี่สิบกว่ารอบทั้งนั้นเลยวะกูว่าเนี่ยไอ้เหี้ยสามชั่วโมงเนี่ยมันก็ไม่น้อยนะเว้ยเหี้ยทำไม พอรวมๆแล้วมันถึงนานวะ
เดือนพฤศจิกาผมรออยู่นะครับ รูปนี้จบที่เท่าไหร่ เครื่องสักยังมีอยู่เปล่าครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
Something, something in my mind makes me think that makes me think that ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
สวัสดีครับพบกับผม Jojoe Perfect คนเดิมกับช่วงเพราะรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่นงานวันนี้ของผมเป็นงานไซอิ๋วที่เคยลงไปหลายๆ อี พี แล้วสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็รอดูรอบนี้กันเลยนะครับว่าเราจะทำส่วนไหนกันแต่ที่ผมคิดไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วว่าผมจะทำส่วนของหัวมังกรแล้ววันนี้ลูกค้าอีกคนหนึ่งก็ได้ยกเลิกคิวไปจึงทำให้มีเวลาทั้งวันแล้วมาดูกันว่ารอบนี้จะได้มากน้อยแค่ไหนผมจะพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดเอาชนะความขี้เกียจของผมให้ได้ถ้าใครได้ติดตามอยู่ก็จะรู้ว่ามังกรตัวนี้เป็นสีแดงแล้วเฉดที่ผมใช้สีแดงหลักๆจะมีเฉดอะไรบ้างสำหรับคนที่รอความรู้ตรงนี้ก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมว่างานวันนี้จะออกมาเป็นยังไงและบรรยากาศในร้านจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าตื่นเต้นอีกไหมก่อนจะไปรับชมคลิปกันสำหรับคนที่กำลังอยากเป็นช่างสักผมมีชุดหัดสักมืออาชีพมาขายในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในกล่องจะมีอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงและใช้งานได้จริงจนคุณเป็นมืออาชีพเพราะมืออาชีพหลายๆคนก็ยังใช้อุปกรณ์ชุดนี้อยู่กลับบ้านไปแกะกล่องเสียบปลั๊กสักได้เลยย้ำสักได้เลยยังไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้ครับไปดูคลิปกันก่อนเผื่อคุณจะมีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้น
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and then
ก็มาดูงานช่างกรกันบ้างครับเป็นงานปลาคาร์ฟด้านหลัง
a superhero in you. A superhero in you.
You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close.
สำหรับรอบนี้ก็หมดเวลาครับผมสักกันไปประมาณสี่ชั่วโมงก็ได้ส่วนที่เป็นสีของวันนี้ทั้งหมดนี่ก็เป็นรอบที่ห้าถ้าหลังนี้มาอีกยังไงจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ชอบผลงานของช่างกรก็ทัก inbox เข้ามาที่เพจ Jojoe Perfect หรือ Facebook ส่วนตัว sarawut sodsee ของผมได้เลยครับว่าชอบผลงานของช่างท่านไหนในร้านระบุชื่อช่างได้เลยฝากไว้ด้วยครับเป็นผลงานของช่างอีกคนที่ร้าน ตอนนี้ก็ขึ้นเฉดสีม่วงไว้มุมไหนก็ได้ตอนแรกขึ้นเฉดสีแดง
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wake to save me? A superhero in your
Tell me what you like. Tell me, tell me what you like. Go!
ทำไมงานกูทุกงานแม่งแบบยี่สิบรอบยี่สิบกว่ารอบทั้งนั้นเลยวะว่าเนี่ยไอ้เหี้ยสามชั่วโมงเนี่ยมันก็ไม่น้อยนะเว้ยเนี่ยสีแดงทั้งหมดแล้วไอ้สีม่วงตรงนี้อีกสามชั่วโมงไอ้เหี้ยมันก็ไม่น้อยนะเว้ย สีม่วงก็สีแดงทั้งหมดเนี่ยเอ๊ะทำไม พอรวมๆแล้วมันถึงนานวะ รอบนี้น่าจะประมาณรอบที่ สิบแล้วด้วยใช่ไหมเนี่ยรอบที่สิบเลยแหละยังได้ไม่เต็มเลย ขายของทุกวินาทีฮะชิ้นแรกก่อนเลยครับน้ำยาทำความสะอาดของเราครับผมหนึ่งร้อยบาทนะสดสีโซฟครับผมวันนี้ทำส่วนของ
เราตั้งกล้องไม่ดีเลย
หัวมังกร
เปิดลงมา
ส่วนของหัวมังกรที่ทำวันนี้ฮะมีเฉดสีอยู่ห้าเฉดนี่ฮะแบ่งขายคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขนาดสิบออน เอ้ยขนาดสิบซีซีทักข้อความมาเลยฮะทักข้อความ Facebook นะจะเอาหลุดขนาดไหนทุกวันนี้โคตรจะหลุดไม่ใช่คิวนะกูเนี่ย วันนี้สองร้อยสี่คนด้วยครับผมคอมเมนต์เยอะเลยอ่านไม่ทันเลยฮะ
เดือนพฤศจิกาผมรออยู่นะครับ
เดือนพฤศจิกาช่างไหมเหรอถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเดือนพฤศจิกาแต่เป็นไปได้ก็จองธันวาไว้ก่อนด้วยก็ดีครับเผื่อมีอะไรผิดพลาดแต่จริงๆยังไงอะมันก็ต้องเราก็อยากสั่งทุกเดือนอยู่แล้วใช่ปะล่ะก็จองไว้ทั้งสองเดือนไว้ก่อนเลยถ้ามันยกเลิกเดือนพฤศจิกาก็จะได้มีคิวธันวาไว้
รูปนี้จบที่เท่าไหร่ราคา
น่าจะมีห้าหมื่นอัพเลยครับผมก็จำไม่ได้นะตอนนี้ทำกันไปประมาณสิบกว่ารอบแล้วรอบละประมาณสามพันทุกรอบเลย
ชุดเครื่องสักยังมีอยู่เปล่าครับ
มีฮะชุดเครื่องสักยังมีอยู่ครับสนใจก็ทักมาสอบถามทาง inbox ก่อนได้ครับเอาไม่เอาค่อยว่ากันสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยนะยังไม่เคยลองเลยอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่เคยลองเครื่องที่ไม่ค่อยมี
นะ ไม่คนนะ
คุณภาพไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่อ่ะผมแนะนำเลย แล้วมันก็มันก็ดีเกินราคาก็แล้วก็จะได้แบบไม่เสียโอกาสที่แบบว่าเราอาจจะมีพรสวรรค์หรือมีความรู้ด้านนี้ใช่ป่ะแต่ถ้าได้อุปกรณ์ที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานไปอ่ะมันก็จะทำให้เราทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ถ้าอุปกรณ์ดีแล้วทีนี้ก็เหลือที่ตัวเราแล้วฮะไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองไปหาเครื่องหลักร้อยหลักพันไปเรื่อยกว่าจะได้เครื่องที่มีมาตรฐานพอสมควรก็หมดกันหลายพันเลยถ้าเกิดว่าไปทดลองกันนะ
อยากเก่งอยากแทงสวยเหมือนช่างครับนะครับ
ครับขอบคุณมากครับทุกวันนี้ผมก็ยังฝึกฝนพัฒนาอยู่ครับก็ถ้าผลงานเข้าตาใครก็ขอบคุณด้วยครับเออเรื่องเฉดเดี๋ยวรอรอสักสักอีกสักอีกสิบนาทีจะได้แบบว่าคนรอหลายๆคนนะได้ดูทีเดียวผมจะได้ไม่ต้องยก ยกขึ้นยกลงหลายๆรอบสำหรับคนที่ถามเข็มเมื่อกี้ว่าใช้เข็มเบอร์อะไรตอนนี้ใช้เบอร์สิบสาม สิบสาม เอ็ม โค้ง ศูนย์จุดสามห้า ของควาดอนนะครับผมปกติจะใช้สิบห้าแต่ที่วันนี้ใช้สิบสามเพราะมันหมด
เอฟ ซี จากสปปลาวครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี จากสปป.ลาวคนที่หนึ่งนะ
เอฟ ซี สปปลาวครับ
ครับสวัสดีสปป.ลาวคนที่สองครับ
สั้น สั้นเต็มแขนเท่าไหร่ครับ
แขนสั้น น่าจะจบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะถ้าจำไม่ผิดยังไงเดี๋ยวทักข้อความมาผมจะมีเรทราคาของแต่ละงานอยู่ครับผมว่ารอบแรกเท่าไหร่แต่หลักๆทั่วไปก็จะรอบละ สองพันห้าร้อย สามพัน
หม้อแปลงที่ช่างใช้ตอนนี้ราคากี่บาทครับ
น่าจะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับถ้าจำไม่ผิดหรือว่าไม่ถึงผมไม่แน่ใจอ่ะมันเป็นคิติคอนอะตอม X ลองไป search หากันดูนะครับผมสภาแต่ละร้านก็จะขายราคาใกล้ๆเคียงกันแหละแต่ผมซื้อมาสองปีสามปีแล้วผมจำไม่ได้วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเห็นนะวันนี้ใช้ Thunder วันนี้ใช้ Thunder ไม่ได้ใช้โซลูว่านานๆเอาขึ้นออกมาใช้ทีแม่ง โคตรสนุกอ่ะ
ที่ไล่สีดีมากครับ
ขอบคุณมากครับผมสนใจเฉดสีผมอยากไปลองทำเองคิดว่าจะทำได้ไม่ได้ยังไงก็ผมมีแบ่งขายให้ขวดละร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับคนที่อยากจะทดลองแล้วถ้ามันทำงานได้ดีอ่ะก็ค่อยเอาชื่อเฉดไปซื้อขวดใหญ่กับร้าน supply ใหญ่ๆอีกทีได้ครับร้อยห้าสิบบาทกี่ขวดก็ได้
ตั้งเข็มลงสีกี่มิลครับ เอฟ ซี สปปลาว
ผมไม่มีบรรทัดฐานกับเรื่องการปล่อยเข็มพี่มันเนี่ยอย่างตรงเนี้ยมันเป็นส่วนของท้องเนื้อมันเยอะใช่ป่ะผมก็จะเปิดเข็มเยอะถือว่าใครดูออกว่ามันกี่มิลเห็นป่ะเอออันเนี้ยผมถือว่าผมปล่อยยาวตรงเนี้ยเพราะว่ามันมันเป็นท้องมันเป็นเนื้อเยอะแล้วพอผมขยับไปโดนตรงที่มันแบบเนื้อมันน้อยอ่ะแล้วมันมันก็จะสถานมือใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมปล่อยเข็มยาวอ่ะผมก็จะลดลงมาให้มันตื้นให้มันเหมาะกับหน้างานนะครับผมไม่มีบรรทัดฐานไปแนะนำใครเลยครับสำหรับเรื่องปล่อยเข็มยังไงลองศึกษาก็ทำบ่อยๆรอบบินสูงๆก็เดี๋ยวจะแก้ปัญหาของตัวเองได้
เอฟ ซี จากชลบุรีครับ ผมเรียนรู้การสักอยู่ และดูคลิปที่บอกแล้วเอาไปทำและได้สมจริงครับ
ขอบคุณมากครับผมยินดีด้วยครับสำหรับใครที่ฟังผมรู้เรื่องเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามจะจะเผยแพร่ไม่ใช่จะเผยแพร่ดิจะจะให้แบบดูเป็นตัวอย่างแล้วเอาไปปรับตามความถนัดของตัวเองแล้วมันทำออกมาได้ดีหรือว่าไปเป็นทางลัดให้ใครก็ขอบคุณมากครับยินดีมากแล้วก็นั่นแหละตื้นตัน
ผมสั่งไปแล้วครับ
ครับสำหรับคนที่สั่งของไม่ว่าจะเป็นอะไรในร้านผมนะครับผมก็ขออภัยในความล่าช้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการส่งของหรือตอบแชทนะครับเพราะว่าผมผมเป็นช่างสักผมมาจากการสักเพิ่งจะเริ่มขายของได้ไม่นานก็จะมีอะไรตกหล่นบ้างยังไงขออภัยด้วยครับหรือว่ามีการส่งสินค้าผิดอะไรก็ขออภัยจริงๆครับพยายามจะพัฒนาให้ระบบมันดีขึ้นกำลังสอนพนักงานอะไรเงี้ยให้มันแบบผิดพลาดน้อยที่สุดหาข้อแก้ไขกันอยู่ก็อนาคตก็จะพยายามทำให้ดีกว่านี้ครับ
งานนี้ได้ใช้ยาชาไหมครับ
งานนี้ไม่ได้ใช้ยาชาเลยครับใช้รอบเดินเส้นรอบเดียวครับ
ใช้สีอะไรครับพี่
หลักๆเป็นอินทนอนครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาสีเฉดสีขึ้นมาให้ดูนะเพราะมีคนรอดูหลายคนแต่ว่าผมไม่อยากเอาขึ้นลงหลายๆรอบอ่ะเดี๋ยวรออีกสักสักเนี่ยสักแป๊บนึงเสร็จตรงนี้ก่อนก็ได้เนี่ยสักสักสีส้มสีเหลืองเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเอาสีขึ้นมาให้ดูเลย
สราวุธสีสด เอฟ ซี สราวุธสดสีครับ
สราวุธสีสดส่งเครื่องมาเคลมสองรอบแล้วใช่ป่ะครับสราวุธสดสีก็ ขอบคุณสราวุธสีสดด้วยแล้วกันนะครับที่อุดหนุนกันขอให้สราวุธสีสดสมหวังนะครับจากอะไรก็แล้วแต่ทุกประการขอบคุณมากครับนี่พูดเรื่องนี้หน่อยดีกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ลายสักที่ตามที่ตัวเองตั้งสเปคไว้นะว่าแบบถึงจะเป็นช่างคนเดียวกันน่ะสักลายใกล้เคียงกันน่ะถ้าเกิดเนื้อสีของคุณเนื้อสีผิวของคุณน่ะมันมันไม่ได้อ่ะมันมันดำหรือว่าอาจจะมีปัญหาผิวแห้งผิวแตกอะไรเงี้ยมันมีผลกับสีกับงานทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่ว่าเห็นช่างคนนี้สักสักงานนี้ออกมาสวยโดดแล้วอยากจะได้แบบนี้แล้วพอแบบไปสักเองทำไมแบบช่างไม่เต็มใจทำให้ตัวเองหรืออะไรหรือเปล่าทำไมงานมันออกมาอย่างนี้ก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยครับผมสำหรับเรื่องสีผิวแล้วก็สภาพผิวของแต่ละคนนะผมแล้วก็ไม่เกี่ยวนะว่าคนคนดำสมควรขาวดำหรือสีมากกว่ากันอันนี้ผมว่าแล้วแต่ความชอบถ้าคุณดำแล้วคุณชอบสีอะผมก็แนะนำให้คุณสักสีดีกว่าส่องกระจกแล้วมันก็เออกูชอบแบบเนี้ยแล้วกูก็ได้มันมาแต่แค่ต้องทำใจไว้ว่ายังไงมันก็แบบไม่ได้เท่าคนขาวอะไม่ว่าจะเป็นงานขาวดำหรือว่างานสีอะ
ไม่ได้นะกินข้าวแล้ว
ถ้าเกิดผิวคล้ำยังไงก็ไม่โดดเด่นเท่าพวกเขาแน่นอนนะ
ได้ โจจะเปิดจองคิวอีกเมื่อไหร่ครับ
อาจจะสิ้นปีนี้ครับหมายถึงว่าเปิดให้จองสิ้นปีนี้แต่คิวที่ว่างอ่ะปีหกหก
ช่างครับสักสีทับสีดำได้จริงไหมครับ
ขึ้นอยู่กับสีดำของเก่ามันเข้มมากแค่ไหนพี่เนี่ยสีดำที่ผมปูลงไปอ่ะคือดำ dynamic เลยดำ pure เลยก็จริงแต่ว่าผมไม่ได้กดลงไปให้มันเข้มเหมือนพวกพัดอย่างเงี้ยก็ใช้น้ำหนักมือเอาแล้วพอผมเอาสีแดงเข้มทับลงไปอ่ะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สีดำอ่ะใช่ไหมมันเป็นแดงแดงเข้มที่เข้มกว่าเดิมแต่ว่าถ้าเกิดงานเก่าของของพี่อ่ะเป็นเป็นดำแบบไหนอยู่อ่ะก็ต้องดูว่ามันสมควรที่จะเอาสีเข้าไปทับแล้วมันจะทับได้ดีไหม มันมีพื้นที่ที่จะให้ใส่สีสว่างเพื่อให้มันงานดูมีมิติไหมอย่างเงี้ยพี่ต้องดูจากหลายปัจจัยเลยครับ
ช่างส่งของทุกวันไหมครับ หรือไม่ทุกวันครับ
ส่งของทุกวันครับแต่ออเดอร์วันนี้จะส่งพรุ่งนี้พอเข้าใจป่ะ ถ้าเกิดคุณโอนตังมาเมื่อวานของก็จะส่งวันนี้คุณโอนตังมาวันนี้ของก็ส่งพรุ่งนี้พอเข้าใจไหมฮะเพราะว่าผมไม่มีเวลาออกไปเองแล้วก็ให้เขามารับก็ไม่ค่อยจะจะสะดวกเท่าไหร่อ่ะ
เดินโครงเต็มหลังคนอ้วนเท่าไหร่ครับ
เส้นเต็มหลังรอบแรกห้าพันครับรอบเราไปสองพันห้าสามพัน ไม่เกี่ยวกับคนอ้วนคนตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรนะครับอย่างเดินโครงเต็มหลังที่ร้านผมค่อนข้างจะ ทำงานละเอียดมากจะจะไม่ค่อยเดินเสร็จภายในวันเดียวอยู่แล้วครับพวกเดินเส้นเต็มหลังไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กตัวใหญ่รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ก็คือรอบแรก ห้าพัน เท่ากันครับผมแต่ว่าส่วนที่เหลือเราก็จะมาทำพร้อมรอบลงสีรอบที่สองกันอีกทีหนึ่ง
สวย
สำหรับคนที่รอเฉดสีนะ ให้ดูทีขวดกันถือไม่หมดอีกสองขวดอะ Deep Red กับ Crimson Red เฉดที่สามสี่ฮะก็ลิปสติกกับ ส้ม orange ของ Solid สีเหลืองก็จะเป็น Solid Gold ของ Internal นะใครอยากในขนาดทดลอง สิบซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ทักข้อความเพจเข้ามาได้เลยครับผมซื้อสีขวดใหญ่สีละประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยแล้วแต่บางร้านเขาขายกันสมมุติว่าขวดตีไปขวดละสี่ร้อย ห้าขวดก็มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ว่าสีขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าขวดก็ราคาเท่าไหร่วะ โอ้สี่ขวดหกร้อย ห้าขวดเออเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะถ้าเกิดว่าเอาไปแล้วไม่เข้ามือไม่ค่อยถนัดหรือว่าใช้ได้แค่บางสีเราก็จะทิ้งตังไปแค่ขวดละร้อยห้าสิบในในสีที่เราไม่ไม่คุ้นเคยแล้วไม่อยากเราไม่ถนัดนะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อขวดใหญ่ก็เราก็จะทิ้งเงินเยอะกว่าเดิมหน่อย สี่ห้ายี่สิบไม่เหรอวะไม่ใช่พันห้าดิขวดละสี่ร้อยห้าขวดสองพันเออ
เว้นรอบแล้วแต่จะอดทนได้เหรอครับพี่
ไม่ใช่ครับแล้วแต่ระยะเวลาแล้วก็ก็ความเหมาะสมหน้างานครับถ้าเกิดว่าทนไม่ได้ ทนได้น้อยก็ไม่ถึง สองพันห้าร้อย ครับ แต่สำหรับไลฟ์วันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวผมมาใช้ขากล้องที่เสียบโทรศัพท์อยู่เสียบกล้องมันมีอันเดียวยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
ได้เพราะว่า
สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ฝากไปกด Subscribe ใน YouTube ด้วยครับผมชื่อเดียวกัน JoJoe Perfect คลิปจะโพสทุกวันพุธกับเสาร์นะครับผมแต่ถ้าวันไหนมีปัญหาก็จะจะมาอีกวันหนึ่งอ่ะเพราะว่าเอ่อตอนนี้พนักงานอองๆกันอยู่เดี๋ยวถ้าอยู่ตัวลงตัวก็จะโพสกันทุกวัน
โทรศัพท์
พุธกับเสาร์โอเควันนี้ลาไปก่อนสนใจสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ทักข้อความเพจมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนว่าจะใดที่ไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยครับผม
Here we go.
สำหรับรอบนี้ก็พอเท่านี้กันก่อนครับผม ลูกค้ามาตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มกันแล้ว ยาวๆกันไปวันนี้ก็จะได้มาประมาณนี้เท่าที่เห็นเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วย สนใจอยากจะสักกับช่างท่านไหน ก็ทักข้อความเข้ามาสอบถามปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้ครับผมถ้ายังไม่สักก็ไม่เป็นไร ส่วนใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นครีมทารอยสัก น้ำยาทำความสะอาดหลังสัก รวมไปถึงยาชา และใครที่สนใจอยากจะเป็นช่างสักมือใหม่ที่ยังไม่เคยลอง อยากจะเอาชุดหัดสักมืออาชีพที่ผมจัดชุดในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไปลองดูกับตัวเองว่าตัวเองจะทำได้ไหม หรือว่ามันจะยากง่ายแตกต่างกันจากที่ได้ยินมายังไง ก็ลองดูได้ครับผมในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี้มีครบทุกอย่าง กลับไปแกะกล่องเสียบปลั๊กสักได้เลยเราวันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมจนจบ ปัจจัยใดที่ไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
Something, something in my mind makes me think that, makes me think that ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.